สวัสดีครับผมทวนทองแพะสายสีว่าปอไข่แก้วครับ
อ่ะ วันนี้เราเจอกับใครนะเพชรผาไทย
ผาไทย
ไม่เคยชกวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้า
เมื่อเช้ามาเป็นไง
เกินอยู่จุดหก
ไปซ้อมอยู่ไหนหัวหินเหรอหรือที่ไหน
หัวหินประจวบครับ
อ่ากี่วันรอบนี้
เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนนะ สามไฟต์ล่าสุดผลงานเราเป็นไง
ชนะน็อกการกอปนาแล้วก็ชนะ
ชนะกี่ครั้งอะ
ชนะสองแพ้หนึ่ง
ชนะสองล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปด
วันนี้ร้อย
ยี่สิบเก้า
มีต่อน้ำหนักไหมหรือไม่ต่อ
ไม่ต่อ
น้ำหนักร้อยสามสิบ
ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้านะคุมกี่โลรอบนี้
สี่โลครับ
เห็นไหมเขาสไตล์ยังไงเพชรผาไทยเขา
ก็
ไฟเตอร์ไหม
มีแข้งแล้วก็มวยสองกาด
อ่าเรานี่ประสบการณ์มวยน่าจะเยอะอยู่นะ
ครับ
นี่เรากลับมาภาคนี้กี่ไฟต์แล้วนะ
น่าจะเกือบสิบ
เกือบสิบนะเข้าเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยไม่มีปัญหาเอาละลูกหลานจากจังหวัด
แปดเก้านี่ สมุทรสาคร
ฝากเป็นข่าวเชียร์หน่อยดิ
ก็ฝากพี่น้องทุกคนช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับวันนี้ผมก็จะทำให้เต็มที่
โอเคขอโชคดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเพชรผาไทบำรุงศิษย์ครับ
วันนี้เราเจอกับ
ทวนทองครับ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคย
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยยี่สิบเก้า
เขาร้อยสามสิบว่ะ เขาอะไรไม่มีใครต่อ
ไม่มีครับ
ร้อยสามสิบเมื่อกี้เรามาน้ำหนักพอดีเลยไหม
ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
อยู่ที่ลำปาง
เหมือนเดิมกี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
เราที่เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ได้
สามสิบกว่า
สามสิบจุดสิบน่าจะมี
ครับ
สามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
สองไฟต์
สองไฟล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปด
ล่าสุดเราชกที่นี่มีวันนั้น
ยกที่ทอ
อ๋อวันนั้นร้อยยี่สิบแปดวันนี้ร้อย
ร้อยยี่สิบเก้า
คุมกี่โลได้
สามสี่โล
น้ำหนักปล่อยๆอีกทีนึง
น้ำหนักไปปล่อยๆมี หกเอ็ดหกสองครับ
หกเอ็ดหกสองนะ คนจากจังหวัด
ลำปางครับ
อ่ะบอกแฟนคลับเชื่อในวันนี้
ฝากแฟนคลับช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอจุดดีครับผม